สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเดินหน้าประเทศไทยนะคะ พบกับดิฉันช่อฟ้าเหล่าอารยะค่ะ อีกหนึ่งกลไกที่จะขับเคลื่อนให้ประเทศไทยของเราเดินหน้าต่อไปได้อย่างเข้มแข็งมั่นคง แล้วก็โดดเด่นในเวทีโลก นั่นก็คือบุคลากรของชาติต้องมีคุณภาพนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชนคนรุ่นใหม่ แต่การที่เด็กนักเรียนเยาวชนคนรุ่นใหม่ของเราจะมีคุณภาพได้ก็ต้องขึ้นอยู่กับพื้นฐานการศึกษาค่ะ และตอนนี้การศึกษาของประเทศไทยกำลังถูกปรับเปลี่ยนเพื่อให้สอดคล้องกับโลกยุคอนาคตด้วย หลายท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่า STEM ศึกษานะคะ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกับ STEM ศึกษาอย่างกระจ่างเลยละค่ะ และตอนนี้นะคะดิฉันอยู่กับผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องของ STEM ศึกษาในประเทศไทยเราค่ะนายแพทย์ธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ท่านรัฐมนตรีช่วยค่ะเราได้ยินคำว่า STEM ศึกษากันมาพักหนึ่งแล้วแต่ว่าเอาเข้าจริงๆยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะว่า STEM มันคืออะไรขอชัดๆสักหน่อยค่ะ
คือ STEM เนี่ยมันก็เป็นอีกคำหนึ่ง มันไม่ใช่วิชานะครับ
ค่ะ ไม่ใช่วิชานะคะ
แต่มันประกอบด้วย 4 วิชา S คือ Science คือวิทยาศาสตร์
ค่ะ
T ก็คือ Technology E Engineering M ก็คือ Mathematics หรือคณิตศาสตร์
ค่ะ
เขากำลังจะบอกเราว่านักการศึกษากำลังบอกว่าเวลาเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะซึ่งทั่วโลกเขาก็มีเหมือนกันหมดพื้นฐานอย่าลืมว่าไม่ใช่เรียนแล้วเอาไปใช้ไม่ได้
ค่ะ อืม
เพราะว่าจริงๆโลกของเราก็คือการที่เราเอาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ซึ่งเป็นภาษาที่มนุษย์ใช้สื่อสารกันนะ
ค่ะ
ในเรื่องของความเป็นจริงในโลกเนี่ยเอาไปใช้งานให้ได้ ก็อย่าลืมตรงนี้
เพราะว่าการใช้ชีวิตจริงไม่ได้ใช้แค่ศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งถูกต้องไหมคะ
เขาก็เตือนสติ แน่นอนแล้วก็ ที่สำคัญก็คือบางทีการศึกษานี่เรียนเสร็จ
ค่ะ
เราไปใช้ไม่ได้
อืม
อย่างเรียน3 คูณ 2เสร็จเอาไปใช้ไม่ได้ ก็ไม่มีประโยชน์
ค่ะ หัวใจของ
หรือเรียน
STEM นั้นก็คือเรื่องของการประยุกต์และใช้ได้จริงในชีวิต
การเอาไปยุกไปได้ใช้ได้จริงครับ
ทีนี้พูดถึงยุทธศาสตร์บ้าง
ครับ
ยุทธศาสตร์ของ STEM ศึกษาที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยจะมีขั้นตอนมีลักษณะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ทีนี้ถ้าพื้นไม่ดี
ค่ะ
ขั้นตอนยุทธศาสตร์ที่สำคัญก็คือ ต้องหาคนเก่งมาสอนให้เราเก่งขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่ยุทธศาสตร์ของผมเนี่ยมี2เรื่องหลักๆคือ1เรื่องการเลือกครู
ค่ะ
คนที่เก่งที่สุดทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์
อืม
หาให้ได้มาสอนครูมาสอนเด็กเราให้ได้
อืม ค่ะ
นะครับยุทธศาสตร์ที่2คือการทำให้เกิดความสอดคล้อง ของหลักสูตร หลักสูตรต้องเปลี่ยน
ค่ะ
ตำราเรียน การฝึกหัดครูการประเมินผล นะมันต้องไปด้วยกันหมด
ค่ะ
แล้วก็แรงบันดาลใจสิ่งจูงใจที่ทำให้ครูอยากจะอยู่ใน พูดง่ายยังสอนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ต่อ
อืม
ถ้าเราไม่ทำให้ครบเนี่ยก็แย่เลย
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นอย่างตำราเราต้องดี
ค่ะ
นะครับครูเราต้องได้รับการฝึกฝนไม่ใช่เฉพาะวิธีสอนสเต็มอย่างเดียว
ค่ะ
เพราะว่าท่านทราบไหมครับว่ามีข้อมูลบางส่วน ข้อมูลจำกัดนะครับหมายถึงว่าเรา
ค่ะ
อาจจะยังไม่ 100% แต่ปรากฏว่าคะแนนครูในวิชาหลักเนี่ย
อืม
ก็สูสีเด็กนะครับ
มีปัญหาเลยนะคะ
ก็แปลว่าอะไรแปลว่าเราก็ต้องพัฒนาส่วนนี้ไปด้วย
ค่ะ
ครูกับเด็กเรียนไปพร้อมกันเม้นสเต็มไม่ใช่ว่าครู
อืม
จะไปเก่งมาสอนสเต็มครูก็เรียนสเต็มไปกับเด็กเนี่ย
ค่ะ
รัฐมนตรีก็เรียนไปด้วยกัน
ค่ะ
ผอ.สสวท.ก็เรียนสเต็มไปด้วยกัน
ไปพร้อมๆกันค่ะ
ไปพร้อมๆกันนะ
ค่ะท่านรัฐมนตรีช่วยขาพูดถึงเรื่องของ STEM ศึกษาฟังดูแล้ว
ครับ
ลักษณะของการเรียนรู้เรื่องของกิจกรรมน่าจะแตกต่างจากการศึกษาแบบเดิมๆพอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะว่าหน้าตามจะออกมาเป็นยังไงเพราะตอนนี้นึกไม่ออกเลยค่ะ
ครับ ได้ นึกออกง่ายๆผมไป ที่ต่างจังหวัดแห่งหนึ่งนะครับทางภาคเหนือผมเดินเข้าไปในห้องเขาอยู่ในบนภูเขานะฮะ
ค่ะ
แล้วผมดูเขากำลังสอนเรื่องผักอยู่ผักคะน้า
ค่ะ
เด็กเล็กนะฮะ
อ่า ค่ะ
ปรากฏว่าผมเดินออกมานอกห้องมีต้นคะน้าอยู่ปลูกอยู่
แต่เรียนกันอยู่ในห้อง
นั่นคือเราสเต็มศึกษาเนี่ยเราเนื่องจากไปประยุกต์เราก็ต้องเรียนจากของจริง
อืม ค่ะ
นะเราสอนคณิตศาสตร์สอนวิทยาศาสตร์นะแต่ว่าทำแลบกันบนกระดาษ
อืม ค่ะ
เห็นเด็กไทยเนี่ยก็เลยไม่รู้ว่าของจริงคืออะไรแล้วจะไปประยุกต์อะไร
อืม
มันต้องมีห้องแลบ
ค่ะ
มีพิพิธภัณฑ์อะไรที่ดี ต้องมีเปลี่ยนวิธีการเรียนการสอนให้มีสอดคล้องทั้งหลักสูตรการเรียนการสอน การประเมินผลอีกถ้าขืนยังออกข้อสอบแบบเดิมๆคือ
ค่ะ
multiple choice
โอ้
บรนัย
ค่ะ
ประเทศที่เจริญแล้วไม่มีใครออกข้อสอบสเต็มโดยนั่งวงกลมนะครับ
อืม
ผมทราบว่าสสวทเขาดีขึ้นเรื่อยๆผมยกตัวอย่างให้ฟังเดี๋ยวลองถามผอ.ดู
ค่ะ
ผมเห็นข้อสอบเขาดีก็จะให้เลือกเสร็จแล้วก็จะมีช่องเล็กๆถามว่าทำไมถึงเลือกข้อนี้
อ๋อ
อันนี้ไม่เห็นการประเมินผลเปลี่ยนไปแล้วเห็น
ค่ะ
แต่เด็กก็เริ่มคิด
อืม ต้องบอกว่ามันเป็นมิติใหม่มากๆกับวงการศึกษาไทยถ้า
ครับ ครับ
ต่างชาติเขาอาจจะมีกันมานานแล้วนะคะแต่ทีนี้อย่างที่ท่านรัฐมนตรีช่วยได้กรุณาแนะนำไปเนี่ยแสดงว่าเราต้องปรับเปลี่ยนอะไรค่อนข้างจะมากทีเดียวตอนนี้ความพร้อมของตัวโรงเรียนกับของครูซึ่งเป็นบุคลากรสำคัญพร้อมไปถึงไหนแล้วบ้างคะ
ครับ ครับ มาก ครับ คือจะเปลี่ยนอะไรมันไม่มีทางพร้อม 100% แล้วอย่าทำให้ตัวเองล้มเหลว
ค่ะ ค่ะ
นะและต้องมีเสาหลัก
อืม
เสาหลัก STEM ของประเทศตอนนี้คือสสวท
ค่ะ
เราให้ก็เป็นเสาหลักแนะนำมาได้แต่เมื่อเราตัดสินใจเดินด้านไหนเราก็มาดูผลกัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นทางนี้ทางสสวทเขาเตรียมความพร้อมไว้เยอะหลักสูตรใหม่เขาออกมาเป็นปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องรอเขาเปลี่ยนหลักสูตรเขาออกมาทยอยมา
ค่ะ ค่ะ
มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ก็มาช่วยดูหลักสูตร
ค่ะ
นะเขาเตรียมความพร้อมเรื่องครู เรื่องกระบวนการเรียนการสอนเรื่องตำรา นะก็ผมคิดว่าเตรียมความพร้อมอยู่ในระดับที่น่าพอใจ
ค่ะ ได้ความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของ STEM ศึกษากันไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่หมดเท่านี้ยังมีอีกหลากหลายแง่มุมที่เราต้องทำความเข้าใจกันต่อ ยังมีแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านที่เราต้องไปพูดคุยกันค่ะ ค่ะและตอนนี้ดิฉันอยู่กับอีกท่านนะคะที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องของ STEM ศึกษาในประเทศไทยค่ะดร.พรพันธ์ไวยทยางกูลท่านผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือสสวทนะคะสวัสดีค่ะผอ.
ค่ะสวัสดีค่ะ
คะ ผอ.ค่ะเรื่องของ
ค่ะ
STEM ศึกษาเป็นเรื่องใหม่ก็จริงนะคะแต่ว่าอยากจะถามถึงทักษะที่เกี่ยวกับ
ค่ะ
STEM ต่างๆนี้ส่งผลอะไรกับทักษะชีวิตของเราบ้างคะ
จริงๆแล้ว STEM ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่เป็นเพียงคำใหม่ที่เอาเข้ามาให้พวกเราได้ยินกัน
ค่ะ
หลักคิดก็คือว่าเราทำยังไงที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ในลักษณะที่ฝึกที่จะเอาองค์ความรู้ที่มีอยู่ในชั้นเรียนมาประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงนะคะในปัญหาต่างๆ
ค่ะ
ถ้าเด็กไม่ฝึกที่จะหัดคิดแก้ปัญหา
ค่ะ
หรือหาวิธีการจะแก้ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นการหาคำตอบ การปรับปรุงกระบวนการ หรือการพัฒนาผลผลิตให้มันดีขึ้นนะคะในสิ่งที่โลกในชีวิตจริงเนี่ยต้องการบุคลากรลักษณะนั้นเนี่ยมันก็จะสายเกินไป
ค่ะ
ถ้าเราให้เขาแต่รู้ความรู้เฉยๆแต่ขาดทักษะมันไปไม่ได้
อืม
ความรู้และทักษะต้องไปด้วยกัน
ค่ะ
ทุกวิชาเนี่ยคุณครูสอนให้นักเรียนมีทักษะนี้ได้ แต่ว่าคณิตศาสตร์เนี่ยมันจะเป็นวิชาที่จะช่วยแล้วก็ง่ายที่จะให้นักเรียนเห็น
ค่ะ
logic นะคะหรือตรรกะของการคิดนั้นตรงนี้เราจึงบอกว่าฐานทักษะต่างๆเนี่ยก็น่าที่จะต้องเน้นในเรื่องของคณิตศาสตร์นะเป็นฐาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งยังคลาสสิกอยู่นะคะคณิตศาสตร์ต้องไม่ไปไหน
ค่ะ
แต่เด็กไทยอีกส่วนหนึ่งก็คือความสามารถในการอ่านในการคิดวิเคราะห์สรุปสาระจากสิ่งที่อ่าน ไม่ใช่แค่อ่านออกเขียนได้
ค่ะ
สองสิ่งนี้จะเป็นฐานการเรียนรู้วิชาอื่นๆ ณ ขณะนี้โลกเปลี่ยนแปลงมัน globalize ถูกไหมคะจะต้องเข้าสู่สังคม AEC
ค่ะ
เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษซึ่งก็เป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งก็ต้องควบคู่ไปด้วยกัน
อืม ค่ะ
ว่าไปแล้วเนี่ยถ้าเราบอกว่าของ STEM เนี่ยเราคิดว่าวิชาหลักที่เราต้องให้ความสำคัญก็คือวิชาที่เราได้กล่าวถึงกันมาเบื้องต้น
ค่ะ ผอ.ค่ะนอกจากคุณครูจะเป็นผู้ขับเคลื่อนสำคัญในเรื่องของการนำ
ค่ะ
STEM ศึกษามาใช้ในกระบวนการศึกษาของไทยรูปแบบใหม่นี้นะคะ
ค่ะค่ะ
ได้ยินว่ายังมีทูต STEM ด้วยทูต STEM นี่คือใครคะ
อ๋อค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยในหลายๆ ครั้งอาชีพต่างๆ หรืองานต่างๆ ที่เป็นการประยุกต์ใช้องค์ความรู้ที่เป็นวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยีและอื่นๆนั้นเนี่ย
ค่ะ
บางทียากสำหรับคุณครูนะคะที่จะยกตัวอย่างหรือให้นักเรียนเห็นภาพว่าชีวิตจริงคืออะไรอย่างยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยการเป็นนักบิน
ค่ะ ค่ะ อืม
อวกาศ นักบินที่เป็น pilot ทั่วๆไปใครบ้างที่จะได้สัมผัส
ค่ะ
ไม่สามารถสอนให้นักเรียนขับเครื่องบินได้ในห้องเรียน
ใช่
อาจจะต้องใช้
ค่ะ
simulation ถูกไหมคะ
อืม
แล้วทีนี้คนเหล่านั้นเนี่ยจะมา inspire เด็กๆ มาสร้างแรงบันดาลใจ
ค่ะ
ก็ต้องเอาคนที่อยู่ในอาชีพนั้นน่ะเป็นนักบินจริงๆ มาเล่าให้ฟังว่ากว่าที่จะเป็นนักบินเขาต้องรู้ศาสตร์อะไรบ้างดังนั้นตรงนี้ค่ะที่
ค่ะ ค่ะ
เด็กก็จะเกิดความตื่นตาตื่นใจ แล้วก็หลายๆคนก็อาจจะอยากเป็นนักบิน แต่มองไม่เห็นเส้นทาง แล้วไม่รู้ว่าตัวจะต้องพัฒนาทักษะหรือให้ความสนใจเรื่องอะไร
ค่ะ
นะเรื่อง physical เหมือนถึงร่างกาย ทางกายภาพนี่เขาต้องแข็งแรงเขาต้องฟิตถึงจะขึ้นไปขับเครื่องบินได้
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นนักบินอวกาศประเทศไทยไม่มีมันเป็นอะไรไอดอลของเด็กๆในเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน
ค่ะ ค่ะวันนี้ผอ.ก็มีตัวอย่างของทูตสเต็มมาให้ได้ชมกันด้วยนะคะไม่รอช้าไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท กระทรวงศึกษาธิการ ได้จัดตั้งศูนย์สเต็มศึกษาแห่งชาติ รวมทั้งศูนย์สเต็มศึกษาภาคจำนวน 13 ศูนย์ เพื่อสร้างและพัฒนากำลังคนด้านสเต็มศึกษาที่มีคุณภาพให้เกิดขึ้นในแต่ละท้องถิ่น โดยมุ่งสร้างโรงเรียนในสังกัดสพท 91 โรงเรียน เป็นโรงเรียนต้นแบบของการเรียนการสอนสเต็มศึกษา พร้อมทั้งขยายโรงเรียนเครือข่ายสเต็มศึกษาให้ครอบคลุมทุกสังกัดทุกเขตพื้นที่การศึกษา
หลักสูตรการบูรณาการของไทยยุคปัจจุบันเนี่ยน่าจะใช้หลักการของสเต็มเนี่ยเอาไปใช้ ไม่เฉพาะโรงเรียนที่เป็นศูนย์อย่างบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีแต่ผมเชื่อว่าทุกโรงเรียนน่าจะเอาหลักการของสเต็มไปใช้ในการจัดกิจกรรมทั้งภายในห้องเรียน และทั้งภายนอกห้องเรียน ซึ่งผมเชื่อว่าจะเอื้อประโยชน์ทั้งในแง่ของครูผู้สอน และก็จะเอื้อประโยชน์ทั้งในแง่ของนักเรียนที่เป็นผู้เรียนได้
ผมว่า กิจกรรมประเภทนี้มีประโยชน์มากในแง่ของสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ แต่ถ้าเราเข้าใจจากประสบการณ์ที่มีการตอบคำถามให้เข้าใจแล้วว่าวิทยาศาสตร์ใช้ตรงไหนบ้าง เขาก็จะเริ่มสนุกกับการได้เรียนว่า อันนี้จะไปใช้ทำอะไรต่อ ไม่ใช่เรียนไปเพื่อความเข้าใจอย่างเดียว ผมว่าตรงนี้ตอบโจทย์ในแง่ของการพัฒนาวงการวิทยาศาสตร์สำหรับพื้นฐานเด็กๆนะครับ
วันนี้ก็รู้สึกดีค่ะ ได้ความรู้เยอะเลยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องเครื่องบินแทบจะทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งการออกแบบเรื่องการคำนวณต่างๆ หนูอยากเป็นวิศวะค่ะ ก็ส่วนมากวิศวะมีงานมั่นคง แล้วก็ได้ใช้ความรู้ที่ได้เรียนมาแทบจะทั้งหมดเลยค่ะ
อย่าง STEM Club มันจะช่วยให้เด็กได้เอาความรู้ที่ได้เรียนมาเอามาใช้จริงๆ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเราไม่ได้เรียนเพื่อสอบ แต่เราต้องเรียนเพื่อให้ใช้ชีวิตอยู่ได้
ชมสกู๊ปเมื่อสักครู่แล้วดีใจแทนน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะมีโอกาสทางการศึกษาที่ดีขึ้นแล้วรูปแบบของการศึกษาก็ถูกปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมสอดคล้องกับอนาคตของน้องๆด้วยถามทางสสวทบ้างนะคะผอ.ค่ะสสวทเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่ทำงานหนักมากๆตอนนี้การดำเนินการของเราแต่ละช่วงเป็นยังไงบ้างแล้วคะ
ค่ะ ในการขยายผลในเรื่องของสเต็มศึกษาในโรงเรียนใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อันที่หนึ่งเลยก็คือถ้าระยะยาวเนี่ยท่านรัฐมนตรีช่วยธีรเกียรติเนี่ยก็ได้พูดถึงการเตรียมคนการสรรหาคนที่ดีที่สุดเข้ามาเป็นครูนี่ก็จะเป็นการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนนะคะว่าครูวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ต้องมีความแม่นยำในเนื้อหา
ค่ะ
มีทักษะในการถ่ายทอดการสอน แต่ว่าในส่วนที่เรากำลังเผชิญอยู่ขณะนี้ก็คือคุณครูกับโรงเรียน 30,000 โรงทั่วประเทศนะคะ ซึ่งเป็นจำนวนมากมหาศาล เป็นครูประจำการ
ค่ะ
ซึ่งต้องการความช่วยเหลือแตกต่างกันนะคะ โรงเรียนขนาดใหญ่ที่อยู่ในพื้นที่ในตัวจังหวัดเนี่ยก็มี 10% นอกนั้นก็จะเข้ามาเป็นตัวกึ่งเมือง
ค่ะ
แล้วก็เป็นโรงเรียนในไกลๆ ซึ่งความอ่อนด้อยในเรื่องของตัวเนื้อหาวิชาก็ดี ทักษะวิธีการก็ดี อันนี้ก็จะแตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นเวลาทำงานเนี่ยก็คงจะต้องมองที่ฐานนะของตัวคุณครูเป็นหลัก เพราะคุณครูคือคนที่จัดกิจกรรมให้กับนักเรียนตาม
ค่ะ
แนวทางที่เราได้คุยกันเมื่อครู่นะคะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ย
ค่ะ
เราคงจะต้องใช้เครือข่ายมหาวิทยาลัยในพื้นที่นะคะไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยหรือมหาวิทยาลัยราชภัฏเพราะมหาลัยเนี่ยก็จะมีบุคลากรนะคะเช่นครูอาจารย์จากคณะวิทยาศาสตร์ ท่านก็สามารถที่จะมาช่วยในการให้การอบรม content นะคะเนื้อหาลึกๆนะคะที่เป็น concept ที่อาจจะเข้าใจยาก ซึ่งบรรจุไว้ในหลักสูตร ซึ่งคุณครูต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้นะคะ
ค่ะ
นอกจากนั้นวิธีการสอนต่างๆ ก็มีความจำเป็นว่าสอนเรื่องยากๆให้นักเรียนเข้าใจได้ยังไงบ้างนั้นการทำงานอย่างนี้เนี่ยก็จะต้องมีการเป็น network แล้วก็มีความร่วมมือกัน
STEM ค่ะผมว่าจริง ๆ แล้วมันมีประโยชน์มาก เพราะว่าบางทีเด็กเราเรียนแต่ในหนังสือใช่ไหมฮะแล้วก็ พอเรียนแต่ในหนังสือบางทีเราไม่ได้หัดคิดแล้วก็มองสิ่งรอบตัวบ้าง อย่างเด็กสมัยนี้จริง ๆ แล้ว บางคนพ่อแม่ก็จับไปเสาร์อาทิตย์เรียนพิเศษเรียนพิเศษเรียนพิเศษ ไม่ค่อยได้คุยกับลูก ไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะทำให้ลูกเกิดความรู้รอบตัวมากขึ้น อย่าง STEM Club เขาไม่ได้สอนแต่สิ่งที่อยู่ในหนังสือ เขาสอนให้เรารู้ว่าความจริงแล้วเนี่ยโลกมันมีอะไรที่น่าสนใจอีกเยอะ
แบบกิจกรรมสนุกกว่าค่ะเพราะว่าเราได้ลองทำเองลองผิดลองถูก เหมือนกับได้ไม่ได้แค่เปิดอ่านในหนังสืออะค่ะ เหมือนกับได้ลองทำเอาเอง ถ้ามันผิดพลาดยังไงก็จะมีพี่คอยบอกค่ะว่าควรจะแก้ตรงไหนบ้าง
จากที่พูดคุยกันมานะคะสเต็มศึกษานั้นเป็นการบูรณาการกันแบบทุกภาคส่วนทุกองค์ประกอบเลยก็ว่าได้ ทีนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นงานหนักจริงๆนะคะ จะเป็นหน้าที่รับผิดชอบของใครคะท่าน
ครับคือคำตอบนี้ง่ายว่าทุกคนต้องรับผิดชอบแต่รัฐบาลมากหน่อย
ค่ะ ทุกคนนะคะ
ท่านนายกให้ความสำคัญมากพูดในครม.หลายครั้ง
ค่ะ
ทำไมทุกคนต้องรับผิดชอบทุกกระทรวงกระทรวงเราเนี่ยกระทรวงศึกษาธิการมากที่สุดอันหนึ่งสเต็มต้องเริ่มแต่เด็กผู้เชี่ยวชาญทุกคนบอกเราไปสร้างสเต็ม ตอน การศึกษาสเต็มตอนท้ายๆเนี่ยมหาวิทยาลัยไม่ทันละ
ค่ะ
สังเกตไหมมหาลัยก็จะบอกว่า มัธยมเตรียมมาไม่ดีครูมัธยมบอกครูประถมเตรียมมาไม่ดี
อืม ค่ะ
ครูประถมบอกครูอนุบาลเตรียมมาไม่ดีครูอนุบาลบอกพ่อแม่เตรียมเข้ามาไม่ดีเพราะฉะนั้นทุกคนต้องช่วย
ค่ะ อืม
รัฐมีพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์
ค่ะ
นะ ทำไมกระทรวงมหาดไทยเกี่ยวยังไงศูนย์เด็กเล็กไงสเต็มเรียนอะไรเล็กๆเด็กเขาอยากรู้อยากเห็นตลอด เพราะฉะนั้นเราต้องครูคนที่ดูแลเด็กเล็ก
ค่ะ
ก็ต้องเข้าใจแบบคร่าวๆไม่ต้องไปท่องว่าสเต็มคืออะไรแต่อย่าไปดับความอยากรู้อยากเห็น
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องเกี่ยวข้องหมดไม่มีใครยกเว้นนะไม่มีประเทศไหนที่เจริญแล้วไม่ใช้สเต็มนำหน้า
อืม
คุณดูนะครับเกาหลีใต้ที่ตามมาทีหลังเริ่มต้นพร้อมๆกับเราเมื่อ 40 ปีที่แล้ว
ค่ะ
สิงคโปร์นะครับประเทศที่เจริญแล้วชัดเจน นะครับ STEM เขานำทีนี้หลายคนไปเข้าใจผิดว่าถ้าเราไปเน้น STEM แล้วเดี๋ยวจะไม่ได้เน้นเรื่องความดี
อืม
นะมันไม่เกี่ยวกัน
ค่ะ
มันไปด้วยกันได้ นะครับการทำให้อย่างหนึ่งดีไม่ใช่แปลว่าทำให้
ค่ะ
ความเรื่องการสร้างเด็กให้เป็นคนดีมีความสุขมันลดน้อยถอยลงไป นะตรงนี้ผมคิดว่าเราต้องทุ่มทรัพยากรพูดลอยๆก็ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
วันนี้เข้าใจเรื่องของสเต็มศึกษาชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะขอบพระคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่คือความพยายามจากหลายภาคส่วนนะคะเรื่องของการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญค่ะเพราะว่าการศึกษาคือพื้นฐานของการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนหมดเวลาของเดินหน้าประเทศไทยแล้วนะคะพบกันใหม่โอกาสหน้าเราสามคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ